ยังไง
อะไร
คุณพระ
ชะเง้อชะแงะอะไร
ไม่ไม่มอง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 คอยคอยสอดส่องคอยมองหน่อย
นี่
ฮะ
ไม่ต้องจัดงานเลยไหมส่งตัวเขาเอ๊ะ
ป้าเข้าหอเลยเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
นะ
เออ
ถืออะไรกันมากันเยอะแยะเลยเนี่ย
ไอ้ใส
อะไรไอสัตว์ มีอะไร
กูว่าล้มงานเถอะ
ล้มทำไมวะ
มึงสองแล้วนะ หลานกูด้วยนะ
ก็ก็ปล่อยปล่อยตัวเข้าหอเลยไหม
มันจะมันจะดีเหรอ เชิญแขกไว้แล้วนะ
นี่ นี่ตายไปสองแล้ว
ก็ก็รู้
และลูกเราเนี่ยครั้งนี้ลูกเรานะ
ก็บอกว่าช่วยกันมองไงเล่า
นั่นไอ้นั่นถือตาลปัดมาแล้วลางไม่ดีแล้ว
เอาถือตาลปัดด้วย
อ้าวหนูใส่ถุงมาทำไมอะลูก
อ้าว เขากันเขากลัวท้องอะเนี่ยเขากลัวท้อง
คนละถุง คนละถุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ นี่เอาผ้าเอาอะไรมาบังกันเต็มไปหมดเนี่ย
โอ้ยมึงจะบ้าอะไรสองศพแล้วอะไม่กลัวไง
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมนะครับ ผมว่าไม่มีเฮ้ย
เป็นไรวะ
เฮ้ย
ทำไม อุ้ย
เป็นไร
ผมว่าผมว่าที่นี่ต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ
นี่นี่มี โอ้ย
เฮ้ย
หมอปู หมอปู
หมอปลา
ผมไม่ไหวครับ ผมผมผมแย่ครับ
โอ้ย
ผมว่าที่นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆครับ
โอ้ยแต่จริงพูดอย่างนี้พาคิดเลย
ผมว่าที่นี่มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับ คุณแม่
โอ้ยมีโอ้
เฮ้ย
ยมีใช่ไหม มีอะไรมันมันมันมีอะไรยังไงไหนลองบอกที่ต้องแก้ไขอะไรในบ้าน
ผม
คือควรจะต้องทำอะไรในบ้าน แก้ไขทิ้งอะไรบ้าง
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
เออเออดูแล้วนะดูแล้วลักษณะจะลงแดงแล้วล่ะ
ผมอยากกินเหล้าครับ
ไม่ได้มีอะไรหรอก
โถก็นึกว่าจะมีเซนส์พิเศษอะไรรู้
แม่
ฮะ นาย
ไอ้สองศพที่มันตายเนี่ย
อืม นายคิดว่ายังไง
โอ้โหไอ้เฮียขนาบข้างเลย มึงจะตามกูทำไม กู
จะตามอะไรล่ะนายแม่ไม่ได้ตาม แต่ที่แม่เดินไม่ได้มีเรื่องจะคุย
ก็คุยอ้าวแม่จะคุยอะไรอะ
ที่แม่จะคุยเนี่ยนาย ฟังแม่นะ บางทีแม่ก็คิดว่าในความโชคร้ายเนี่ย มันก็มีความโชคดี
ในความโฉกลายก็มีความโฉกดี
เอาภาษาบ้านแม่เถอะเอาภาษา
ความโชคดีคืออะไรครับแม่
ก็ก็นายไม่เห็นเหรอ
ทำไมอะ
องค์แรกองค์ราชบุตรอะที่มาแต่งงานเป็นเจ้าบ่าวอะ
เขาพูดถึงมึงแล้วนะ
อะไร
ไม่มีอะไรครับแม่
คุยกับแม่ คุยกับแม่ใส่ใจแม่เวลาคุยกับแม่ใส่ใจแม่ด้วย
คุยกับแม่ครับ ครับ
ก็ไม่เห็นองค์ราชบุตรไหมล่ะองค์แรกอะ
ครับ
ดูสิมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงองค์ราชบุตรของเจ้า
อ่าฮะ อ่า
แต่แต่งตัวเป็นเจ้าบ่าวมา ผูกจุกเหมือนกับมาโกนผมไฟ มันบ้าหรือดีเนี่ย แม่ดูลักษณะนะ เสมือนว่าตอนที่พระมเหสีเขาท้ององค์ราชบุตรองค์เนี้ยคงจะท้องตอนอายุเยอะ เด็กเลยไม่ปกติ รู้ไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าปกติมันไม่ทำตัวบ้าๆบอๆออกมาอย่างนี้หรอก
แม่แม่ครับ
ฮะ
ผมว่าคุยเรื่องคนอื่นดีกว่าครับ ผมว่าถ้าเขายืนอยู่ตรงนี้ เขาอาจจะไม่พอใจแม่อยู่ก็ได้
เขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงเขาตายไปแล้ว
นั่นสิครับ
เออเขาตายไปแล้วถ้าถ้าสมมติว่านายไม่สบายใจแม่ไม่พูดถึงลึก
ใกล้ไปใกล้ไป
เออมันแม่จะไม่พูดถึงองค์ราชบุตรแล้ว
ใกล้ไป ใกล้ไป ห่างๆหน่อย
แม่เหรอ
ครับแม่ครับใกล้ใกล้ไปใกล้ไป
เอาเอา เอาเอาแม่ห่าง
ห่าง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 กูหน่อยเออห่างห่างกูหน่อย
เออเออเออ เออเอาแม่ห่างหน่อยไม่ไม่ถ้ามันห่างแล้วมันนินทาไม่ได้
เอามาใกล้ๆกันได้ไหม
เอาอะไรได้ได้ส่วนไอ้เจ้าบ่าวคนที่สอง
เป็นยังไง
ไอ้เสือ เด็กเฮียอะไรไม่รู้นะมันคนดีที่ไหนน่ะ ใครเขาก็รู้ตีหัวหมาด่าแม่เขาชาวบ้านก็ไปทั่ว
แม่
คนดีๆเนี่ยนะจริง ๆ แล้วเนี่ย พูดจากใจเลยนะ ถ้าแพลวมันไม่ท้องแม่ไม่เอามันมาเป็นเขยในบ้านหรอกพูดตรงๆแล้วไม่ได้อยากยกให้
เหรอครับ
ไปที่ไหนใครเขาก็เอือมละอา เด็กอย่างเงี้ยเด็กส้นตีน
แม่ผม
เออ
โอ้ไอ้เฮียมึงก็มองเขาสิกูไม่ได้ด่ามึง
เอาแล้วจะมาด่าแม่ทำไม
ไม่ใช่ผมแบบเป็นคำอุทยานแม่
อุทาน
อุทานครับแม่
เออแล้วคิดดูนะ ถ้าแพรมันแต่งไปเนี่ยมันจะต้องร้องไห้เสียอกเสียใจขนาดไหน เพราะดูกิริยาการกระทำมันไม่เหมือนผู้เหมือนคน เนี่ยนะสมแล้วที่มันชื่อเสือแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าชื่อเสือหรอกมันน่าจะชื่อไอ้เก้งเอ๋งเออ
มันต้องชื่ออะไร
มันน่าจะชื่อนั้นถึงจะเหมาะกับมันนะ
เดี๋ยวหมดงานนี้
ทำไมลูก
แม่ควรทำบุญนะครับ
แม่จะทำแม่ตั้งใจจะทำบุญอยู่แล้วแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วแม่ว่าแม่ไม่ได้มีเคราะห์อะไรนะช่วงเนี้ย
แม่ควรทำบุญสะเคาะดอนนะครับผม
สะเดาะเคราะห์
นั่นแหละครับ
แม่แม่ว่าช่วงเนี้ยแม่ไม่ได้ดวงเป็นอะไรหรอกเพราะว่าแม่รอดมาตลอดแต่เขามียิงกันใช่ไหมแม่อยู่ใกล้ๆเลย
ไม่แน่นะครับแม่ศพต่อไปอาจจะเป็นแม่ก็ได้ครับ
เอ้ยจะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะแม่จะเป็นอะไรได้ยังไงแม่ไม่เป็น
โอ้ ใกล้มากเลยแม่
ก็ต้องคุยกันใกล้ๆจะนินทาแล้วจะไปคุยไกลๆมันจะได้ยินได้ยังไงล่ะลูก
เป็นอันว่า
เออ
ขอให้งานนี้ราบรื่นผ่านไปด้วยดีนะแม่นะ
นี่แต่ใหญ่มันเป็นคนดีนะอย่าลืม
ครับแม่
คนดีเนี่ย ผีจะคุ้ม
ครับ
รู้ไหม
แต่ไม่คุ้มมันแล้วครับ ตอนนี้คุ้มผมอยู่ครับ
เฮ้ย
แป้นโชคดีเออโอเคด้วยโชคดีเออไปเลยเออเออเออโอ้โห
สนิทกับเขาเหรอ
ไม่รู้ใครขับผ่านก็ทักแม่งไว้ก่อน
เอาแล้วไปทักเขาทำไมล่ะเอา
เผื่อเป็นพวกเรา
อ๋อ
ไปด้วยแม่ไปดูแลแขก
เออแม่เรื่องนี้นะคุยกันแค่เรารู้แค่เราสองคนอย่าให้รู้ถึงหูสองหูสามเอ้ยอย่ารู้หูสามหูสี่รู้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเสียผู้ใหญ่เดี๋ยวก็จะมาถอนงอกเอา
ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะแม่
เออเอาไปกัน
เออ แล้วคุยอะไรกันตั้งนานสองนานเนี่ยฮะ
อ๋อก็พูดคุยกันเรื่องในงานนะคะ
นี่คุณหญิง
มันนี่จะเลยไปล่ำเวลาแล้ว
จะเสียเลิกเสียยามแล้ว ไปส่งตัวเขา
ว้าย
มาแล้วครับ
เฮ้ย
เพชรฆาต
เอ้าอเล็ก
แต่ตอนนี้เปิดอ่ะตัวจริงมาเลยเปิดตัวครับ
พี่เล็ก พี่เล็กเดี๋ยวก่อน
ทำไม
พี่จะทำอะไรอ่ะ
กูจะฆ่าคน
อย่าพึ่งฆ่า
ทำไม
มึงจะกลัวทำไมมึงเป็นผีไอ้เหี้ย คนบ้านพ่อตายทับสองอะลุกขึ้นมา โอ้โหจิบหายโดนยิงจนหวาดระแวงหมดแล้ว
ในที่สุดก็เผยตัวจริงออกมาแล้วหรือไง พี่คิดแล้วไม่มีผิด
นี่พี่ใหญ่ พี่อยากจะลองของกับฉันเหรอ พี่รู้ทั้งรู้ว่าฆาตกรคือใคร แต่พี่ก็ยังอยากจะตายอย่างนั้นเหรอ
เล็ก เจ้าให้เหตุผลพี่ได้ไหมเจ้าทำแบบนี้ทำไม
ทำแบบนี้ทำไม พี่ก็เห็นอยู่นี่ว่าแพรวมันท้อง ที่จริงมันก็ท้องกับฉัน พี่รู้เพียงคนเดียว
ตะเล็ก
และถ้าหากว่าคนอื่น คนอื่นรู้เข้า ฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหน ฉันเป็นความหวังของครอบครัว พี่ใหญ่ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะฉัน พี่เป็นคนรู้ แต่พี่ก็ยังอยากจะลองของ พี่อยากตายใช่ไหม
แต่ใหญ่อย่าลูก
เอาสิ ถ้าเจ้ากล้ายิงพี่ก็เอาเลย
พี่เล็กใจเย็นค่ะ
ที่เจ้าพูดมาน่ะ
อย่าลูกตะเลย
มันเป็นทิฏฐิของตัวเจ้า เล็กทำไมล่ะน้อง ทิฏฐิเนี่ย มันกินไม่ได้ ปล่อยวางซะเถอะนะน้องพี่ทำไมล่ะ เจ้าดูอย่างพี่สิ พี่รักพิงพร ทุกคนต่างก็รู้ว่าพี่รักพิงพร พี่ยังไม่เห็นจะต้องมีทิฏฐิอะไรแบบเจ้าเลย เล็ก เจ้ารู้ไหม ที่เจ้าทำแบบนี้เนี่ยมันกำลังบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเจ้านะรักแพรว เพราะฉะนั้น ปล่อยวางแบบที่พี่บอก ความรักนั้นมันเป็นสิ่งสวยงามนะน้องนะ
อุ้ยอุ้ยป้องกันไว้เหรอลูก
อย่าทำแบบนี้อีกเลย
ปืนไว้ด้วย
เชื่อพี่เถอะ
เอาปลดลงเอาลงเอาปืน
พี่เล็กใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
เอาปืนลงก่อนลูก
ทิ้งปืนลงนะพี่
เอาปืนลงก่อนลูก
พี่เล็ก
แพลวพี่ขอโทษ
และแล้วทางในทางแบบก็เข้าใจกันดี
พิมพรมานี่ลูก
เหตุผลก็เพื่อความรักเพื่อความหึงหวง
มานี่ลูก เขาวางปืนแล้ว
และการหวงศักดินาของตัวเอง ในยศตำแหน่งที่ยึดติดกับตัวเอง
โอนี่ของป้า
ไม่เป็นไรนะพี่
จึงคิดผิด
เรื่องทั้งหมดนี้พี่เป็นคนผิดเอง
ไม่เป็นไรนะพี่นะ
พี่ทำให้แพลวเสียใจ
ว่าอะไรใครยิง
เออใครยิงอ่ะ
ใครยิง อ้าวยังไงที่หายบาดหมดว่าข้างในอ่ะ มึงเอาอะไรยิงตัวเอง ผมไม่มีอะไรครับ อีนี่เขาจะลองเป้าไว้เฉยครับ
พี่ทำให้แพลวเสียใจ พี่สมควรตายแพลวพี่สมควรตาย
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะพี่นะ ไม่เป็นไรนะพี่
เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะน้อง
คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ
ว่ายังไงตะเล็ก
โทษครั้งนี้เนี่ยเล็กต้องโดนประหารอย่างแน่นอน
ไม่ลูก
ไม่ว่าโทษครั้งนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เล็กน้อมรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แต่ขออะไรอย่างได้ไหมคุณพ่อคุณแม่
จะขออะไรเลยลูก
ก่อนที่เล็กจะรับโทษ เล็กขอเถอะ เล็กขอแต่งงานกับแพรวแล้วก็ให้พี่ใหญ่ แต่งงานกับพิมพร ก่อนที่จะรับความผิดได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ครับ
ได้สิลูก ถ้าหากมันเป็นความสุขของลูก พ่อกับแม่เต็มใจที่จะทำให้ เอาคุณพระลูกจะแต่งงานแล้ว แล้วลูกอยากจะได้อะไร ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว หรือยังไงอะไรบอกแม่ลูก
ก่อนอื่นเลยต้องให้คนมาเอากับข้าวมาให้แขกเกลือในงานกินก่อนครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเขาจะหิว
เราจ้างมาสิคุณแม่
เอาเฮ้ย พ่อครัวพ่อครัว
พ่อครัวพ่อ ครัว
ยังไม่ได้กินอะไรกันเลยค่ะ
พ่อครัวออกมาเลย
เจ้าของมา
พ่อครัวออกมาเอาข้าวดิพ่อครัว
ตายนั่นแหละ หายเสื่องเสื่องเสื่องทำมาหากินก็ไม่ทันนะพวกมึงอะหาย
พ่อครัวมาเลย
เมื่อทั้งสองทั้งหมดเข้าใจกันก็จะมีปัญหา
โอ้โห เรียกตั้งแต่เช้ามาเร็วๆอะ
ก่อนที่จะรับโทษ
พ่อครัวครับ
ชิบหายปลุกกูตั้งแต่ดึกดื่นปลุกทำไมปลุกทำไมนักหนาฮะ
อะไร อะ ก็ไปซื้อกับข้าวตลาดเช้ามึงจะไปซื้อตอนไหนอะ
กูเป็นลูกน้องมึงไหมกูเป็นลูกน้องมึงไหม
ก็ไปลูกน้องกับกูจ้างมึงไหมล่ะ
อ้าวมึงจ้างกูแล้วมึงจะปลุกอะไรขนาดนั้นล่ะ กูจะหลับจะนอนน่ะ
อะ มึงจะไปเก็บผักเน่าเขาได้ไงจะใส่อีเวน
ชิบหายมีงานทันทีปลุกตั้งแต่ห้าทุ่ม กูนอนสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วมึงทำไมไม่นอนล่ะ
อ้าวก็กูยังไม่ง่วงตอนนั้นน่ะ
อีตอแหลมไม่กินยานอนหลับล่ะ
ว้ายใครจะไปกินล่ะมึงอะกินกี่เม็ดล่ะวันหนึ่งอะ
สิบเม็ด
ชิบหายเครียดอะไรไม่รู้นักหนา
ฮัลโหลกูดอกทองยุ่งอะไรอะ
อ้าวอ้าวมึงด่ากูเหรอ
เออเดี๋ยวก่อนครับประธานโทษนะครับ
ว่ากูด่ามึงอะ มึงจะทำไม
คนมึงคนเขาคุยกันไอ้เหี้ย
คือเดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้มึงคิดว่ามึงคุยกันอยู่หลังบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็ดูมันสิพี่ หนูเป็นลูกน้องมันนะปลุกหนูตั้งแต่ห้าทุ่มให้ไปปักคลองตลาด
เออ แล้วไปปลุกเขาทำไมเขากำลังทุบตึกอยู่ดีๆอะ
เขาไม่ใช่
อ๋อนึกว่าสักดา
กูไม่ใช่หลักดาทุบตึก
เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาเดี๋ยวก่อนน่ะ
หาย
ทุยเดี๋ยวคืนนี้กูไม่
ช้าเสื่องเสื่องเสื่อง
กูไม่หาเด็กนวดมาให้มึง
โอ้โหตอแหล
แม่มึงว่าตอแหลไง
ที่พูดมึงมีคำพูดกับกูไง
อีควายย้ายไปอยู่อินทมระไปหาพ่อมึงเหรอ
เอากูเช่าห้องอยู่ที่นั้นทำไมอะ
ยิบหาย บ้านอยู่ตะพานหินนี่ ไปเช่าอินธรรมราชอยู่
เออเออเออเดี๋ยวครับ
เอามันเรื่องของกูไม่ใช่ดอกทอง
เออ เดี๋ยวก่อนนะครับ พี่ครับ พี่
อะไร
พี่กลับเลยครับ เดี๋ยวกูสั่งแก๊ปแดกก็ได้ครับ
ก็เดี๋ยวต้องทำให้กินนะมึงจะแดกอะไรแล้ว
ก็มึงไม่สนใจพวกกูเลยอะครับ
เอออะเออ
พอดีอยากจะได้อาหารเนี่ยแขกมากันเยอะ
อยากกินอะไรก็สั่งมา
ก็ก็สั่งมาที่แหมหน้าใหญ่ใจโตอดร่ำอดรวยเนาะทำในครัวไม่ได้จะต้องมาทำโชว์จิบหาย เราจะถี
มึงไปว่าอะไรเขาล่ะเขาจ้างมานะ
แหม กระจ้างมาสิเนี่ย
เออใจเย็นนะ
เออ
ใจเย็นก่อนครับ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี่หลายๆทีแล้วนะมึงนะนะ
เดี๋ยวผม
หลายทีแล้วนะ
ผมขอสั่งอาหารเลยดีกว่าครับพี่
มึงจะแกกอะไร
ผมผมเอาเอ่อไอปลาช่อนแปะซะ
ฮะ
ปลาช่อนแปะซะครับ
ปะชัน
ครับ
ตายมึงนี่ใจบาปหยาบช้าทารก ไอ้สันดาน มึงมีจิตใจบ้างไหมเนี่ยฮะจิตใจมึงทำด้วยอะไร
เอา
มึงเอาแม่ปลาช่อนมาทำแป๊ะซะลูกคอกมันอยู่ยังไง ลูกๆมันอยู่ยังไง มันไล่เลี้ยงลูกมันอยู่อะมันปกป้องลูกมัน ใจมึงนี่นะเอจังไร
เออขอขอโทษพี่ ผมไม่รู้ เปลี่ยนอาหารดีกว่า
มึงจะเอาอะไรอะ
ผมเอาเอ่อหอยเชลล์ผัดชา
ฮะ
หอยเชลล์ผัดชา
มึงรู้ไหมมันจะสูญพันธุ์อยู่แล้วเนี่ย อย่างอื่นมีมีแดกมึงไม่แดก มึงไปแดกหอยเชลล์แล้วพวกตังเกออกไปหาเนี่ย เกิดเขาไปจมน้ำตายลูกเมียเขาอยู่ยังไง มึงไม่มีหัวจิตหัวใจ มึงไม่คิด มึงสักแต่ว่าสั่ง
เอาขอโทษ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 เอาไปว่าไอ้พวกไอ้ผมไม่เอาดีกว่าเอาเอาเป็นแบบกินง่ายๆไง
อะไรอะ
เอ่อยอดมะพร้าวผัดน้ำมันหอย
โอ้โหเจ็บหายอดมะพร้าวสูงตั้งกี่วากี่ศอก มึงขึ้นไปยังไง ฮะ เกิดคนปีนไปตกพระองค์ตายมึงทำไง
ตกอะไรนะฮะ
พระองค์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยขึ้นตาขึ้นพระต้องใช้พระองค์ปะล่ะ
พระองค์แปลว่าอะไรอีป้า
ไม้ไผ่ยักษ์ไอ้เหี้ยที่ที่ที่มีตาใช่พระองค์ป่ะ มึงรู้จักพระองค์เหรอ
เดี๋ยวนะ มึงจะถามใครว่าใช่หรือเปล่า เพราะในนี้ก็ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้จักนอกจากมึงอะ
ไอ้ชิบหายลำไม้ไผ่ลำยาวๆจะมีตาก็ใช้ปีนเลยพระองค์
ให้ ครับครับผมไม่กี่
ปีนขึ้นไปตกลงมาตายลูกเมียเขาอยู่ไงมึงนี่จริงๆนะไอ้ห่าหึ
ครับครับ ขอโทษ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 ผมผมไม่เอาละ ผมเอา
มึงเอาอะไร
พระองค์นี่เขาใส่ผ้าเหลืองใช่ไหม
เดี๋ยวขอสั่งอย่าง
เจ้าบ่าวสั่งเองเลย
ขอน้ำแข็งเปล่าแก้วหนึ่งครับ
อ้าว
น้ำแข็งเปล่า
ครับผม ครับ
โอ้โห
หายเป็นเรื่อง
ตายเลย มึงร้อนธาตุในเหรอ น้ำธรรมน้ำธรรมดา มึงแดกไม่ได้ อุณหภูมิห้องเนี่ยกินกินไม่ได้แต่ต้องแดกน้ำแข็งเปล่า
เออ
มึงเป็นยังไง ร้อนธาตุในมึงจะตายเลยไอ้ตัด
เออ
ที่ผายมึงก็กินน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยเปิดขวดแดกไม่ได้ต้องกินน้ำแข็งเปล่า ใครจะไปขยันแช่ให้มึงละชิบหาย ค่าไฟกูเหลือเท่าไหร่มึงรู้ไหมกูจะจ่ายเขาเนี่ยกูไม่ได้ขอไฟหลวงใช้
สงสัยจะหงุดหงิด
ไม่ต้องกินหรอกพี่ไม่ต้องกินนะ
สงสัยจะหงุดหงิดเพราะว่าซื้อดอกไม้มาแล้ว แต่ว่าน้องยังไม่รับรักไง
ไว้จังไรมึงมีกระโพด
จริง
ไอ้ตัดตั้งแต่ฟันยุบ
ผมขอไอ้นี่ดีกว่า
เอาอะไร
ผมเอาเอ่อเอ่อไอ้ไอ้ผักบุ้งไฟแดง
ฮะเงาอะไรนะ
ผักบุ้งไฟแดง
ฟังอีกที
อะไร
ควาย มึงตะเบงเข้าไปสิ
แล้วมึงยุ่งแล้วกูอ่ะยุ่งแล้วกูเป็นข้อหอยกูเหรอตอนนั้นแน่จ้างมาเสียเงินเดือนมึงอ่ะ
เสียงไม่มีเลย น้ำน้ำเป๊ปซี่มึงไม่กินเข้าไปล่ะ
ทำไมอ่ะ
ควาย มีแต่ซื้อให้ผู้ชายเขาแดก ตัวเองแดกน้ำเปล่า น้ำก๊อก
กูกินแป๊บซี่ไม่ได้กูเป็นไขมันแล้วแน่
ผมขอเอ่อ
เอาอะไรอีกแล้ว ขอจังไรที่ผายเป็นชูโชคไง
ผมไม่
ขยันขอจังเลย
เขาเขาหิวกันหมดแล้วครับพี่
ก็มึงก็พูดมาที่มึงจะเอาอะไรเนี่ย
ก็เอาเมื่อกี้แหละผักบุ้งไฟแดง
เออ
เดี๋ยวกูไลน์หาเอ็มแป๊บดิเอ็มอยู่ไหนเอ็มเพื่อนผมชอบกินผักบุ้งไฟแดง
ชอบไง
เสียงหวานเลย
เฮ้ยไอ้ไอ้นั่นมึงมาหากูดิมึงนั่งข้างกูดิเขาดุกูจังเลยเนี่ย กูกลัวว่ะมึงนั่งนี่นั่งข้างๆกูดิอย่ามาข้างหน้าเลย เออ
เพราะพี่ มึงให้มันสั่งดิ
เออ เดี๋ยวให้ไอ้นี่สั่ง ไอ้หนูไอ้หนู
เอาอะไร
สั่งเหมือนที่พี่สั่งเมื่อกี้เนี่ย
เอาผัดผักบุ้งไฟแดงครับ
ชอบกินหวานปะ
หายอยู่กันมากี่ปีตัด
อะไรอะ
น้ำแป๊บซี่แก้วยังไม่เลี้ยงกูอีอ่ะ
มึงไม่ขอกูแล้ว
โอ้โห นวดไอ้เหี้ยนั่นไม่ต้องขอ
มันเต้นเหนื่อย
โอ้โห กูเล่นเกมไม่เหนื่อย
มึงมีปัญญาซื้อแดกเนี่ย.